สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม League of Legends Wild Rift นะครับ ก็เป็นเกม LOL นะครับ ที่ port ลงมาในมือถือนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มันมากนะ คล้ายๆในคอมเลยนะครับอ่าแต่ว่าก็เอาให้มันเล่นง่ายสำหรับมือถือนะครับ โอเคมาคือไอเกมนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเล่นให้เป็นแบบทางการเนาะก็คือตอนนี้ยังเป็นช่วง closed beta อยู่เนาะก็ผมได้สิทธิ์นะครับอ่าพระเจ้าเลือกผมนะครับโอเคก็ตัวละครนะครับอ่าตัวละครไหนวะ ตัวละครมาเข้าตรงไหนวะ โอเคนะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยก็จะมีนิดหน่อยนะครับอ่าแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็จะเพิ่มมานะครับโอเคมา เราไปเล่นกันเลยดีกว่าไม่พูดความทำเพลงแล้ว นี่คือแบบโอ้โหคือแบบเอ้ยกราฟิกมันก็พอๆกับในคอมเลยนะ เนี่ยโอ้โหคือแบบเออมันมันมีแบบออลงออร่าเนาะเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยคือแบบภาพมันสวยจริงๆเว้ยนี่ขนาดยัง closed beta นะเว้ยแต่ว่าถ้าเปิดเล่นจริงๆอ่ะไอ้ภาพอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้เว้ย มาแล้ว มา เราจะเล่นอะไรดีตอนนี้มีประมาณนี้นะครับเราเล่นอ่า อ่าอะไรดีอะไรดีอะไรดีมาสเตอร์ยี่ดีกว่า มาเราจะเป็นฟาร์มที่ดีนะครับ นี่ นี่เราสามารถที่จะดูตัวละครได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะนี่ โอ้กราฟิกกราฟิกกราฟิกอะไรกันนี่อ้อ
On the mirrored side of the map,
โอเคมาแล้วปึ๊บ
the lanes are Welcome to Wild Rift.
Welcome to Wild Rift โอเคมาแล้วจ้า
Woods lives.
ตอนนี้เราเป็นป่านะครับมาเปิดมาก็เจอป่าเลย
Spawn.
เราจะเล่นในส่วนของบลูกันก่อนดีกว่า มาปึ๊บ นี่เราวาง วอร์ดไปตรง ตรงไหนดีวะแอบแอบอะ
Anger
เอาไปดีแอบนิดหน่อย
gives motivation without purpose.
สักตรงนี้ดีกว่าเออ
Engage.
เพื่ออาจจะมีใครตรุยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ
One cut of
โอเคตอนนี้เริ่มปะทะกันเกิดขึ้นแล้วข้างบนอืมมีการดึงกันเกิดขึ้น อืมเอายังไงตรงจุดจุดนี้ตรงจุดจุดนี้ ด้านล่างด้านล่างก็ยังโอเคอยู่ตรงกลางโอ้โหเฮ้ยยาสุโอะนะยาสุโอะได้แบบได้ฉายาว่าเป็นตัวขี้โกงนะ
Harsh lesson.
ดูซิว่าจะโกงจริงหรือเปล่านะ
Did you miss it?
โอ้โหแม่งแม่งตีแป๊บเดียวนี้เลือดลดละโอ้โหโอ้โหเลือดเลือดกูเอาตาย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 
Or strength?
โอ้ยเลือดตัวจะแตกแล้วจ้า เฮ้ยข้างบนข้างบน เฮ้ยมีการดึงเกิดขึ้นว่ะ เฮ้ยขอไปแจมด้วยจะเป็นไรไหมฮะ เออ ไปลาดเขาเฮ้ยโดนแข็งเออ โอ้โอ้โอ้โจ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 โอ้โอ้อ๋อ อ๋อดึงดึงให้หน่อยเพื่อนดึงให้หน่อยโอ้ย โอ้ยกูจะแตกเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยกลับมา เอาไม่กลับเหรอ เอาถ้าเพื่อนไม่กลับกูก็ไม่กลับอะอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปว่ายังไง <laughs> เอาแม่งแม่งแลกกันเฉยโอเค เฮ้ยเราขอเก็บเลือดตรงนี้เยี่ยมไปเลย โอเคตอนนี้เราต้องเป็นป่าที่ดีครับเราต้องฟาร์มอย่างตั้งใจนะครับในจุดๆนี้ ในข้างบนเกิดการปะทะเกิดขึ้นว่ะ มา ได้เลยนะได้นะเอ้ยเดี๋ยวเราขอเราขอเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง บืมบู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 มไป ต้องได้แล้วจุดๆนี้จบจบโจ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 โบะบะโบะโบะบะโบะบะโบะบะหนึ่งโบะโบะบะสองอืมมันยังไงฮะมันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันมันมันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงฮะ เฮ้ย เนี่ยต้องให้ได้โชว์นะ โอเคตอนนี้บนน่าจะเคลียร์เรียบร้อยแล้วตรงกลางนี้ยาสุโอะว่าไงครับด้วยจุดๆนี้ทำไมยาสุโอะกลับบ้านล่ะได้ข่าวว่าตัวโกงนักโกงหนาไม่ใช่อะฮะ มันจะโกงสักขนาดไหนกันเชียววะฮะนี่โอ้โหต้องให้หุ่นกระป๋องอะต้องให้หุ่นกระป๋องไปโชว์นะ มา ขอโชว์สักนิดหน่อยจะเป็นไรไหม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำดีมาก เพื่อนทำดีมากเพื่อนทำดีมากเพื่อนทำดีมากโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะจบโบ๊ะโบ๊ะโจ๊ะโจ๊ะดึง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 ได้ไหมดึงได้ไหมดึงได้หรือเปล่า ดึงได้ไหมดึงได้หรือเปล่าอ่าน่าจะไม่ได้ ว่าแย่จังเลยนะถ้าหากว่าดึงได้นี่โอกาสฆ่าน่าจะอ่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยาสุโอะเขาโชว์เดี่ยวครับในจุดๆนี้อือหืออือหืออือหือ อ่าเรียบร้อยไปนะครับตามสูตรนะอ่าไม่เห็นโหดเหมือนเราเลยนั้นเราเก็บสองอ่ะ นี่ดูดูเฮ้ยอือหืออีนี่แม่งเลือดแม่งลดเยอะละ เอาไปเลยหุ่นกระป๋องฉัน จ้าจ้าเฮ้ยมันมาสามตัวจิบหายละจิบหายละกูไม่เกี่ยวนะกูเพิ่มเลือดกลางป้อมเนี่ย เออเออเนี่ยสวยสวยมากเพื่อนสวยมากเพื่อนโอ้โหแม่งเดินช้าจังเลยเว้ยเออเออสักหน่อยไหมฮะเฮ้ยโป๊ะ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 เรียบร้อยหนึ่ง หนึ่ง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 สองสองสองนะครับแล้วจุดจุดนี้แล้วจุดจุดนี้โอ้โหแรมเพจไปสิครับ โอ้โห ไหนดูยาโอของเราสิครับได้ข่าวว่าโกงหน้าโกงหนา เออไม่ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยด้วยว่ะเฮ้ยเอาเอาเอาหวัดดีครับเพื่อนหวัดดีครับเพื่อนเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าแน่นอนว่าไม่
Middle turret is under attack. The Rift Herald has spawned.
มันทำ อะไรวะมันทำอะไรวะเดี๋ยวก่อน
Enemy slain.
เออนั่นแหละนั่นแหละไหนดูซิตอนนี้เอ่อโอ้โหเราฆ่าไปสี่เยี่ยม ไปตรงกลางเออนี่ไปเลยบลิสแข็ง เอาบิดแข็งบิดแข็งไปเร็วไปเร็วดึงดึงมาให้กูดึงมาให้กูได้โปรด ได้โปรด เออมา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  เฮ้ยเนี่ยเพื่อนเอ้ย
On my way.
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย
Attack this champion.
เฮ้ยกูสู้คนเดียวไม่ได้ <laughs> สู้คนเดียวไม่ได้เราต้องเล่นกันเป็นทีม อ๋ออ๋อโอเคมันจะไปกันบนโอเคเข้าใจเข้าใจละเข้าใจละ ไหนดูซิว่าเราจะสามารถลุยเดี่ยวได้ไหม
Attack.
โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะเจอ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 
You are unstoppable.
โอ้โห unstoppable เออก็สู้ได้นี่หว่า เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
Top turret is under attack.
เราเรา เราไปช่วยเพื่อนเราไปช่วยเพื่อนหุ่นของเราดีกว่า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแข็งใจไว้แข็งใจดังเหล็กกล้า มาไปเลยเพื่อนเออเนี่ยเพื่อนเขาไม่ถอยว่ะเพื่อเขาจะสู้ เพื่อเขาจะสู้อ่ะ อืมเรียบร้อย นะปล่อยปล่อยให้ฮิวเลือดก่อนนะปล่อยให้อีนี่มันฮิวเลือดไปก่อนนะตัวนี้โอ้ จะกลับบ้านไหมโอ้ โอ้แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วบายกูไม่อยู่แล้วบายอ่านาซัสนาซัสมาเร็ว ต้องมาแล้วจุดๆนี้กู วางว่าตรงนี้แม่ง <laughs> เฮ้ยเอ้ยจะโจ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 บุบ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 อืม เฮ้ย เฮ้ยครั้งเดียวครั้งเดียวเออ สวยมากสวยมากโอ้โอ้ตายหมดตายเออโอ้โอ้อยู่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 ก็ตัวแตกหมดนะครับอยู่ก็ตัวแตกหมดนะครับเราทำได้ยังไงกันทำได้ยังไงกันทำได้ยังไงกัน
Enemy turret destroyed.
มามึงอย่างมึงอีกตัวหนึ่งไง อืมอืมอืมปาดปาดเยี่ยมมาก นี่สิเกมมันต้องเล่นกันเป็นทีมเว้ยเอาแล้วไอ้ตรงกลางนี่อะไรครับฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยจะมาแย่งอย่ามาแย่งปลากูเหรอไม่ให้ไม่ไม่ให้แย่งไม่ให้แย่งไม่ให้แย่ง ไม่ให้แย่ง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 อ่ะไม่ให้แย่งอ่ะ โอ้โหข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนโดนแล้วเพื่อนเพื่อนโดนแล้ว เฮ้ยมึงจะมาอยู่บนกันสี่ตัวไม่ได้นะเว้ยฮัลโหล ทีมทีมเฮ้ยมึงจะเอาขาป้อมเหรอได้นะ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  ได้นะได้นะได้นะ โอ้ยเลือดกู โอ้ยป้อมนี่ก็ตีแรงแรง โอ้ตรงกลางนี่ฮัลโหล อะไร
Middle turret is under attack. Enemy slain.
เฮ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวนะมัน เฮ้ย
Enemy turret destroyed.
นี่ไงมันมันยังไม่เห็นเรา มันยังไม่เห็นเรา มันยังไม่เห็นเราเฮ้ยอุบไปละบายโจะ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 อ่า
Enemy slain.
อุ้ยอืมอ่าแค่โจ๊กโจ๊กโจ๊กพอ กูวางตรงนี้แม่งละเฮ้ย เฮ้ย มึงจะเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้ด้วยเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย เพื่อน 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 เฮ้ย เรา เรา เราไม่ได้มีเลือดมากขนาดนั้น creep แม่งก็โดนไถไปเรียบร้อยแล้ว โอเค creep ชุดใหม่มาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอะไรนักหนาวะฮะ อืม ให้กู กูไปละ กูไปละบาย เราจะฮิวตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่า มา ฮิว ฮิว ฮีน อ้า โอ้ ทีมศัตรูยอมแพ้ว่ะ อือหือ อือหือ อีนี่ อีนี่ อีนี่เอาสมันเลยนะ เออ ทีมศัตรูยอมแพ้ โอเค นี่ก็แพ้แล้วเหรอฮะ อ้าว อยู่ๆเกมก็เด้งเฉยเลย <laughs> เอา เอาชนะแล้วเกมเด้งเฉยเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ อ่า นะครับ ก็เกม LoL:Wild Rift นะครับ ก็ยังเป็นเบต้าอยู่เนาะ ตามที่บอกไปนะครับ ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.